กัดแล้วครับกัดแล้ว โอ้ตัวใหญ่ โอ้ยเห็นไหมเนาะในกล้อง โอ้ไม่ ตรงนี้จะมีเรือประมงเข้ามาด้วย เรือหาปลาครับเรือประมงวันนี้มาหลายลำเลย หนึ่ง หนึ่งสองสาม สี่ลำครับที่มองเห็นไกลๆ สี่ลำตรงนี้ก็จะเป็นพวก เล่นอะไรนะกระดานโต้คลื่น นะ นี่คือเหยื่อของเราครับวันนี้เห็นปูไหมครับ นั่นปูวิ่งเนี่ย ในกล้องมาชัดหน่อย ปูวิ่งเนี่ย จะจับเหยื่อทำปูครับวันนี้เดี๋ยวหาเหยื่อก่อนครับจับปูก่อน จับยากเร็วมาก ครับอุ้ย ตัวเล็ก นี่ครับได้เหยื่อแล้ว เอามาใส่อันนี้กระปุกนี้ไว้ เดี๋ยวปูหนีบมืออีกนะ ใช่ เดี๋ยวแตกเลยปูกัด ปูหนีบมือ โอเคเราแค่นี้ก่อนครับ เนี่ยครับเราเพื่อความสะดวกสบายของคอไว้ เดี๋ยวดูเบ็ด เบ็ด เนื้อเบ็ด เอาเป็นเบ็ด ปากกา คันนี้ สามเมตรหกสิบ เตรียมเหยื่อเสร็จเตรียมเบ็ดต่อ โอเคครับ ตกปลากันลุย มาตกปลาครับตามแนวกั้นคลื่นอีกวันครับ วันนี้ ลมแรงอีกแล้ว อากาศดีครับไม่มีแดดไม่ร้อน แต่ปลาจะเข้าหรือเปล่าคอยติดตามครับ วันนี้มีเรือประมง เรือประมงมากัน เยอะ ก็สงสัยว่าปลาน่าจะเข้าดีครับสภาพอากาศ แต่เหยื่อปูเนี่ยมัน มันยุ่งตรงตอนปูหนีบเนี่ยครับเกี่ยวใต้ท้องปูขึ้นมา เนี่ย เกี่ยว เกี่ยวใต้ท้อง มันจะโผล่ขึ้นมานิดนึงครับเนี่ยครับ เสร็จเสร็จเลยเสร็จจบ ตีออกไปแล้วก็ปล่อยมัน คลื่นซัดเข้ามาเองเลยครับ โอ้ยหลุด กัดครับเมื่อกี้กัดตรงนี้ กัดใกล้ๆเลย กัดใกล้ๆเลยครับ สองสามรอบแล้วกัดนะ กัดแล้วครับกัดแล้ว โอ้ โหตัวใหญ่ โอ้ยเห็นไหมเนาะในกล้อง อืม โอ้โหวิ่งยาวๆเลยครับ เดี๋ยวขึ้นทางไหนนอกเขานี่ ไอตัวใหญ่อีกแล้วครับวันนี้ โอเคเลย โอ้ มา ฮะ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนครับ ตัวใหญ่ครับโอ้ หนึ่งตัวแล้วครับหนึ่งตัวแล้ว กี่โมงแล้วนะ เที่ยงครับมีอะไรหนึ่งชั่วโมง วันนี้ไม่แห้วรักครับ ยังหมานต่อเนื่องอยู่กับปลา ตามแนว กันคลื่นครับ นี่ครับ ตีแต่เหยื่อปลอมครับมาใช้เหยื่อสดบ้างก็สนุกดีครับ สนุกดี โอเค ลุยต่อครับ วันนี้เรามาลุ้นแต้มที่สองครับจะมีแต้มที่สองหรือเปล่า กับเวลาที่เหลืออีกหนึ่งชั่วโมง ลุ้นยาวๆครับวันนี้ลุ้นยาวๆอีกหนึ่งชั่วโมงครับโอ้โหเริ่มแดดเริ่มร้อนแล้ว พี่เป้า สายันสัญญา อ่าเอ้ยพี่เป้า เออพี่เป้าจ้า ฟันก็คมๆเลยเป้านะ โอ้มันมันดุจริง เจอแต่พี่เป้า เหยื่อก็หมด เอ้ยเหยื่อหมดแล้วครับ โอเค นี่วันนี้พอแค่นี้ครับ เวลาหมดแล้ว ตอนเย็นทำงานครับจบเอาประสาน ของการล่าวันนี้ ลมแรงมาก นี่ เขา ทับโบครับเอาปูปูปูยางปูปลอมมาล่อแล้วก็มีฉมวกเสียบเข้าตอนขึ้นมา หากันอย่างนี้เลยครับกลางวัน นะครับปูแดงอยู่ในไม้ข้างขวดมือแดง ปลาเรา ในแต้มหนึ่งสองแต้มกับกับเก๋าน้อยตัวหนึ่ง งานวันนี้ครับ นี่ เก๋าน้อยตัวหนึ่ง ตัวเล็กกว่าวันก่อนครับ เล็กกว่าเยอะ ไป จากย่านเจียนหลอน กลับบ้านเรา โอเคครับวันนี้พอแค่นี้ ต้องกลับไปพักผ่อนครับตอนนี้ทำงาน สวัสดีครับ